สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องฝ่ายสุขูทุกคนเด้อมาพบกับยายช่องยายแก้วพากิน Channel ช่องแก้วตาพากิน Channel นะจ๊ะ ก็จะให้ดูดูนะบรรยากาศ พี่น้อง พี่น้องสุขุทุกคนเดี๋ยวให้กลับกลับกล้องนี่มันกลับได้ไหมบอได้ดอกเด้อพี่น้อง คอยละงึดหลายอืม ก็จะเป็นประมาณนี้ จะเป็นประมาณนี้เด้อพี่น้องพง พี่น้องป้องฝ่ายสุขุทุกคนหนาวบ่ เข้าหนาหนาวแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องแมว กลับกล้องมาได้พี่น้อง คอยกลับกล้องมาได้ เนี่ย คอยกลับกล้องมาได้เด้อพี่น้องเด้อ คอยก็จะให้เบิ้งบรรยากาศ นี่บรรยากาศบ้านยายแก้วนะจ๊ะ เนี่ย อันนี้บ้านยายแก้วห้างห้างจ้ะเนี่ยบ้านยายแก้วคือห่างห้างบ้านห่างห้างจ้ะ นี่ บ่ผู้ดับพืผุพังเบิดแล้วนะ บ้าน ผุพังหมดแล้วพี่น้องบุนะบ้านยายแก้ว เนี่ย เออพา พาชมบรรยากาศเด้อพี่น้อง พาชมบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อนะหืม
มันเหมือนกันแหละ
ยัง เนี่ย
ใหญ่ๆเข้ากระถิ่นนะเขา
ยัง
ใหญ่
นี่เด้อพี่น้องเด้อเนี่ย เอาเอาค่อยเอาแค่นี้เขาเห็นแค่นี้ด้านหลังเขาจะได้เห็นด้านหลังนำ อุ้ยคอกับยายแก้วกัน ปิดคอกันปิดคอเหี่ยวยายแก้วกัน ปิดคอเหี่ยวยายแก้วกันเด้อยายแก้วอายคอเหี่ยว
ก็ฝากไปเบิก
ยังยังไม่ได้ไปเบิกเลยยังบ่ได้ไปเบิกเลยอันนี้ยาย
รุ่นนี้เขาบอกให้แปดบาทให้แปดร้อย
อันนี้ไม่ยายเถ่า
ไอ้
ฮะ
สองเดือนนี่งวดหน้าก็แปดร้อย งวดที่ก่อนนี่มานี่ห้าร้อย
อีหยังเงินอีหยัง
เออรุ่นก่อนนี่ห้าร้อยห้าร้อย
เงินอีไรเงินอะไรคะ
นะ
เงินอะไร
ทำไม รุ่นก่อนห้าร้อย รุ่นนี้
เงินในนั่นเตี่ยเงินสวัสดิการเงินไอ้
อยากแล้วก็ใส่กระถิ่นแล้วก็
บัตรสวัสดิการเตี่ย นี่เด้อพี่น้อง ระเบิงเด้อบุญวิวกะ อืมให้ผู้เฒ่าหนาว วิวบรรยากาศยังแค่นี้แหละพี่น้องนะ ให้เบิ้ง เนี่ย ไอไอโยก มันกลับไม่เห็นกลับกล้องหลังได้เลย เขากลับไงอะ เวลาแม่จะพูดแล้วแม่จะกลับกล้องหลังได้ยังไง
กลับไม่ได้
เหรอ เด้อพี่น้องเด้อเนี่ย นี่ยายเท่ายายยายเท่า
เบิก
บรรยากาศ
เบิกมาได้แค่นั้น
ตรงไหน
ทำสี่แยก
เออมันมีอยู่แต่ว่ายังไม่ทันได้ไป
ไปก็บอกว่า
อืม เออ
เห็นแต่ที่เขากระถินเนี่ยก็อยาก
เออจะเข้าจะจะทอดแต่เขาอยู่
อยาก
ทอดกฐินน่ะจะทอดอยู่ข้าง
ได้กระถินเนี่ย
อืม นี่เด้อพี่น้องอืม นี่เด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศบ้านยายแก้วเนี่ยบ้านยายแก้วก็เป็นซ้ำนี่แหละพี่น้อง นี่ ให้เบิ้งอันนี้ นี่พี่น้อง
นี่แม่ให้ให้คนดูดิ
มัน อ่ะ
เดี๋ยวกำลัง เล่นจักรยานกับเดียอยู่นะคะ
อ่ะ
เราจะมันจะเอา
อ่ะดูดิอ่ะ
เฮ้ย
ทักทายหน่อย
สวัสดีค่ะ
อืมทักทายหน่อย
สวัสดีค่ะ
ไปไปทางนู้นไปทางบ้านไอโตนู่น
นี่เด้อ
นี่จะให้ดูบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย บรรยากาศพี่เด้อ เดี๋ยว
ค่ะ
เป็นจังซี่ละบรรยากาศบ้านนอกเนาะเนี่ย เป็นจังซี่ละพี่น้องนู่นน่ะอากาศดีดี ต้นไม้ นะสูงพุ่มไม้ที่เคยนอนน่ะ ลมพัดกายพายพัดมา เนี่ย กลับไม่ไหวเลยพี่น้องไม่ได้กดอัดเออ ยายแก้วไม่ได้กดอัดด้วย ยายแก้วไม่ได้กดอัดไม่ได้กดอัด มันก็เป็นขาดขาดก็เขินๆทั้งซี่ละจ้ะ เนี่ย นี่ละจ้ะ นี่ละจ้า ก็จะเป็นประมาณนี้จ้ะ นี่ เป็นบรรยากาศที่ ให้เห็น ซ้ำนี้แหละ แค่นี้เด้อวิดีโอแบบ เดี๋ยว ล่มไอหัวทิ่มแควแควทิ่ม ล่มเอก หัวสักขเมนตีลังกาเด้อ หัวสักขเมนตีลังกาเด้อ หนาวบ่ยาย อากาศหนาวบ่ เพิ่นบ่ได้ยิน เพิ่นบ่ได้ยิน หูบ่ได้ยิน อากาศหนาวไหมคะ <laughs> เพิ่นบ่ได้ยิน ฮะ พูดกับ พูดกับเจ้านั่นแหละ
รู้
<laughs>
ไม่ได้พูดไม่รู้เรื่องกูเลยไม่พูดไงกัน
เนี่ย ก็ดูสิ อากาศหนาวไหม อากาศหนาวไหมวันเนี้ย
หนาว
อายุเท่าไหร่แล้ว
เก้าสิบหกเก้าสิบเจ็ดละมั้ง
เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด แข็งแรงดี ใช่ไหม แข็งแรงดี
เออ
อันนี้แม่ยายแก้วเองเด้อเนี่ย แม่ยายแก้วดี เก้าสิบเจ็ด ยังย่างได้ ย่างได้ แล่นได้ หนังสือเก่งเป๊ะ จื้อแม่น
หนังสือก็ยัง
ความ ความจำบ่เลือน ความจำบ่เลือน จำได้ทุกตัว
หนังสือก็ยังจะจะได้
เออ
อะไรก็ได้ทั้งนั้นเนี่ย
เออ
ไม่ลืมอะไรก็ไม่ลืมยังไม่ลืม
ข้าวกินได้ ข้าวกินได้
เข้า
ข้าวกินได้ปกติเหมือนคนธรรมดาแล้วนะจ๊ะ
เข้า ธรรมดา
เออ คนเฮาเนี่ยหากถ้ากินข้าวบ่แซ่บนี่เพิ่นกินได้คือ คือ คือ คือเฮาแหละ แล้วก็น้ำก็กินเก่ง เลยร่างกายจะเป็นร้อยปีแล้วจ้ะ <laughs> หวังว่าอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบปี
โอ๊ย เอาหรอก โอ๊ย ไม่เอาหรอก ไม่ได้ไม่ได้แขกมันยังว่าอยู่แขกมันยังว่ากูร้อยยี่สิบเลยเหรอใคร
ไม่เอาเลยร้อยยี่สิบปีอ่ะ
ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอาแค่ อยู่ได้นี่ก็เอาเหอะ แม่งขี้เกียจ
<laughs>
ทะเลาะเขาตะเขา
เออเดี๋ยวมานั่งตรงนี้ดิสองคนเนี่ย
เกียจ
นั่งตรงนี้ นั่งตรงนี้
ไอ้นั่นน่ะ ไอ้ยังบังคับบอกว่าไม่เห็นเป็นอะไรก็ไม่ต้องกินยาจะเยี่ยวมากชิบหายเลยทะเลาะกันนะกูอ่ะ
<laughs>
บอกว่าเยี่ยวตรงไหนเนี่ยมันบอกว่าเหม็นบอกว่าแฟบเพิ่กูใส่
นั่งติดๆหน่อยดิจะได้เข้าเข้าในกล้อง
ใส่ต้องล่องเออ ยังไอ้เดี๋ยวนี้ยอดเป็นคน
อืม อืม
ทิ้งเยี่ยว เออยอดตัดสินใจ ไอ้ตัดปัญหาว่าผมเทเองผมไม่เทเอง
อืม
เช้าขึ้นเดี๋ยวผมเทไม่ต้องไปเท
เพิ่นบอกเพิ่นว่าเพิ่นย่างไปห้องน้ำบ่ไหว เพิ่นแล้วก็เหี่ยวใส่โถ
เออ กลัวจะ
ตอนนี้ก็เลย
วนไปวนมากลัวจะล้มมานะ
ตอนนี้ก็เลยแบบว่าเพิ่นจมว่าเหม็นเหี่ยว
กลัวจะล้ม
<laughs>
เออ กลัวจะ
เพิ่นเว้าให้เราฟัง
เออทีนี้กลัวจะล้มอย่างกับไอ้
เออ
ไอ้อย่าง ตัวมึงน่ะ ว่าหกล้มอย่างนั้น
อืม
ย่างไปย่างมาก่อนจะย่างออกมานี่แล้วก็มานี่ มันก็จะโกนหัว เองว่ามันคนแก่เนาะสะเงอะสะเงอะแล้ว สะเงอะสะเงอะ
ฝากกดติดตามยายแก้วในเด้อคันมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายแก้วกดติดตามให้ยายแก้วติดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยนะจ๊ะ
เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็ สะดุดไอ้อืม
เนี่ย สุขูสุคนเด้อพี่น้องป้องปายเอ้ย
อยากชอบจะ
<laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายแก้วด้วยนะจ๊ะช่องยายแก้ว กดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยนะจ๊ะฝาก YouTube ยายแก้วด้วยนะจ๊ะ เป็นคลิป ทัวร์อยู่ในบ้านยายแก้วจ้า ไม่ได้ออกไปไหนจ้าว่าจะออกไปไหนก็กลัวฝนตกจ้ะ บ๊ายบาย รักสุขูสุขคนเด้อ ระวังเนื้อระวังตัวอวยพรให้เจริญก้าวหน้าด้วยอาชีพการงานก็สุขสุขูสุคนเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย ขึ้นบนบ้านแล้วจ้า <laughs> ขึ้นบนบ้านแล้วฝากยายแก้วนะเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายแก้วนะเด้อ เนี่ยขึ้นบนบ้านแล้วก็จะเป็นลมบรรยากาศลมเงียบๆอย่างซี่ละจ้ะ เนี่ยมีแมวพร้อมเอาแมวมาดูดิ ไอ้โชคมาดูหน่อยดิไอ้โชคอยู่ไหนวะ
ไอโชคอยู่ในห้องเดียวสั่งไม่ได้
ไอ้โชคอยู่ไหนวะ ไอ้โชคไอ้ปังอันเนี้ย
อันนี้รวย
เอาอีรวยไม่เอาไอ้โชคปังปังมา ไอ้โชคไอ้ปังปังให้หวยโคตรแม่น พี่น้องมันให้หวยข่อยโคตรแม่นอ่ะ เนี่ยไหน ไหน ไอ้นำโชคนี่มาฟังนี่มาฟังนี่ นี่ไอ้นำโชคนี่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 ไอ้นำโชคไอ้ปังปัง bye bye หน่อยลูก bye bye หน่อย bye bye ติ๊งติ๊งติ๊งติ๊
มันจำเกตเลย
ง